ถ้าคุณเข้าฝันคนอื่นได้ คุณอยากจะเข้าไปทำอะไร หลายคนอาจจะอยากเข้าไปในฝันของคนที่แอบชอบเพื่อไปบอกความในใจใช่ไหมล่ะ เหมือนอย่างเรื่องราวของครูยอรึม ครูฝึกสอนในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีฉายาและโด่งดังในเรื่องของสระน้ำคิวปิด สถานที่ที่ใครๆต่างก็พากันมาโยนเหรียญแล้วก็พูดชื่อคนที่ตัวเองชอบ แล้วเฝ้ารอว่าจะได้เจอคนที่ชอบในความฝัน แล้วความรักนั้นก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่หารู้ไหมว่าความจริงแล้วครูยอรึมนี่แหละที่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เป็นคิวปิดที่สามารถเข้าไปในความฝันของผู้คนที่เธอเคยพบเจอได้ แล้วทำหน้าที่เป็นกามเทพในการจับคู่ให้กับคนเหล่านั้น อยู่มาวันหนึ่ง เธอได้มีโอกาสไปเข้าฝันชีอูหนุ่มป๊อปประจำโรงเรียนที่เป็นขวัญใจสระน้ำแต่ครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะชีอูดันจับได้ว่าเธอเข้ามาในความฝันซะงั้นน่ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย งานนี้คิวปิดยอรึมจะทำยังไงต่อดี ความลับของเธอจะถูกเปิดเผยหรือไม่ ติดตามอ่านต่อได้ในเว็บตูนเรื่อง ความฝันคืนฤดูร้อน เว็บตูนเรื่องนี้จบแล้วอ่านได้ฟรีวันละ1ตอน แต่ถ้าใครรอไม่ไหวก็ เปเลยคุ้มค่าแน่นอน